BOOKERPOD ตำนาน เรื่องเล่า หลังจากจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เรื่อง จิตตสัมภูตชาดก ธิดาเศรษฐีกับหนุ่มจัณฑาล ในอดีตกาล พระเจ้าอวันตีมหาราช เสวยราชสมบัติในกรุงอุเชนี แคว้นอวันตี ในครั้งนั้น ในหมู่บ้านจัณฑาลได้มีเด็กสองคนเกิดขึ้น คนหนึ่งชื่อจิตตกุมาร อีกคนหนึ่งชื่อสัมภูตกุมาร เกิดแต่น้าสาวของจิตตกุมาร ครั้นเจริญวัยแล้ว เรียนศิลปศาสตร์ชื่อว่า จัณฑาลวังสโทวนะ วันหนึ่งชักชวนกันว่า เราทั้งสองจักแสดงศิลปศาสตร์ที่ใกล้ประตูพระนครอุเชนี คนหนึ่งแสดงศิลปะที่ประตูด้านทิศเหนือ อีกคนหนึ่งแสดงที่ประตูด้านทิศใต้ ในพระนครนั้นหญิงสาวสองคน คนหนึ่งเป็นธิดาของท่านเศรษฐี อีกคนหนึ่งเป็นธิดาของท่านปุโรหิตาจารย์ ทั้งสองจะออกไปเล่นในอุทยาน คนหนึ่งออกทางประตูด้านเหนือ อีกคนหนึ่งออกทางประตูด้านทิศใต้ กุมารีทั้งสองนั้นเห็นหนุ่มจัณฑาลสองคนแสดงศิลปะอยู่ จึงถามคนเหล่านี้เป็นใคร ได้ฟังว่าเป็นบุตรของคนจัณฑาล จึงคิดว่าเราทั้งหลายได้เห็นบุคคลที่ไม่สมควรจะเห็นแล้วหนอ และเอาน้ำหอมล้างตาพากันกลับ ทำให้คนขับรถโกรธคนทั้งสองมาก เพราะทำให้เขาอดกินเหล้า แล้วเขาก็พากันโบยตีพี่น้องทั้งสองนั้นให้ถึงความบอบช้ำย่อยยับ พี่น้องทั้งสองเหล่านั้นกลับได้สติฟื้นขึ้นมา ต่างร้องไห้คร่ำครวญปรึกษากันว่า เราทั้งสองจะทำอย่างไรดี ในที่สุดตกลงปกปิดชาติกำเนิดแล้ว ปลอมแปลงเพศเป็นพราหมณ์มานพ เดินทางไปเมืองตักกศิลา เล่าเรียนศิลปวิทยา สองพี่น้องเล่าเรียนศิลปศาสตร์อย่างขันแข็ง จนจิตตกุมารสำเร็จการศึกษา แต่สัมภูตกุมารยังไม่สำเร็จ อยู่มาวันหนึ่ง พราหมณ์ชาวบ้านผู้หนึ่งมาเชิญอาจารย์ทิศาปาโมกข์ไปสวดมนต์ในเวลากลางคืน วันนั้นเองสัมภูตกุมารเผลอกล่าวเป็นภาษาจัณฑาลไปอย่างนี้ คลุคลุ ฝ่ายจิตตบัณฑิตก็ตั้งสติไว้ไม่ได้เหมือนกัน ส่งภาษาจัณฑาลตามไปอย่างนี้ว่า นิคละ นิคละ มานพทั้งหลายต่างมองหน้ากันและพูดว่า นี้ภาษาอะไรกัน จิตตบัณฑิตกล่าวคำเป็นมงคลอนุโมทนาแล้ว มานพทั้งหลายจึงออกไปภายนอก แล้วนั่งวิพากษ์วิจารณ์ภาษากันอยู่ในที่นั้นเป็นพวกๆ พอรู้ว่าเป็นภาษาจัณฑาลจึงด่าว่า เฮ้ย ไอ้คนจัณฑาลชาติชั่ว พวกเจ้าหลอกลวงว่าเป็นพราหมณ์มาตลอดเวลา แล้วช่วยกันโบยตีมานพทั้งสอง มีสัตบุรุษผู้หนึ่งบอกกับจิตตบัณฑิตทั้งสองว่า เจ้าจงพากันไปบวชเลี้ยงชีพณประเทศแห่งใดแห่งหนึ่งเถิด จิตตบัณฑิตเชื่อคำสัตบุรุษนั้นจึงพากันเข้าป่าบวชเป็นฤาษี ต่อมาไม่นานก็ตายแล้วไปเกิดในท้องของแม่เนื้อ ต่อมาทั้งสองก็พบกับบ่วงกรรมอีก ถูกนายพรานใช้หอกพุ่งเข้าที่ลำตัว ทำให้ทั้งคู่ถึงแก่ความตาย และก็เกิดเป็นนกเขา ก็มีนายพรานดักนกผู้หนึ่งมาเห็นลูกนกทั้งสองเข้า ซึ่งเจริญวัยแล้ว เขาเอาข่ายครอบฆ่าให้ตายด้วยการประหารทีเดียวเท่านั้น ก็ครั้นตายจากอัตภาพนี้แล้ว จิตตบัณฑิตเกิดเป็นบุตรของปุโรหิตในนครโกสัมพี สัมภูตบัณฑิตไปเกิดเป็นโอรสของพระเจ้าอุตรปัญจาลราช สองกุมารเป็นผู้ที่ระลึกชาติได้ สัมภูตบัณฑิตราชกุมารไม่สามารถระลึกชาติในระหว่างได้ คงระลึกได้เฉพาะชาติที่สี่ ซึ่งเกิดเป็นคนจัณฑาลเท่านั้น ส่วนจิตตบัณฑิตกุมารระลึกได้ตลอดสี่ชาติโดยลำดับ ในเวลาที่มีอายุได้ 16 ปี จิตตบัณฑิตออกจากเรือนเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษี ยังฌานและอภิญญาให้เกิดแล้ว ฝ่ายสัมภูตราชกุมาร เมื่อพระชนกสวรรคตแล้ว ได้ยกเศวตฉัตรขึ้นเสวยราชสมบัติแทน ได้ตรัสพระคาถาด้วยความเบิกบานพระราชหฤทัย ในวันเฉลิมฉัตรมงคลนั้นเองก็ดี ฝ่ายพระจิตตบัณฑิตฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ ใคร่ครวญพิจารณาดูว่าสัมภูตบัณฑิตผู้น้องชายของเราได้ครอบครองเศวตฉัตรแล้วหรือว่ายังไม่ได้ครอบครอง ทราบได้ว่าครอบครองแล้ว จึงเหาะมาทางอากาศด้วยฤทธานุภาพ ลงที่พระราชอุทยาน ขณะนั้นมีเด็กคนหนึ่งขับเพลงพระราชนิพนธ์เก็บฟืนอยู่ จิตตบัณฑิตดาบสเรียกเด็กนั้นมา เด็กก็มาไหว้พระดาบสแล้วยืนอยู่ที่นั้น พระจิตตบัณฑิตดาบสจึงกล่าวกับเด็กนั้นว่า ตั้งแต่เช้ามาเจ้าขับเพลงบทเดียวนี้เท่านั้น ไม่รู้จักเพลงอย่างอื่นบ้างหรือ เด็กตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมรู้บทเพลงแม้อย่างอื่นเป็นอันมาก แต่บทเพลงทั้งสองบทนี้เป็นบทที่พระราชาทรงโปรดปราน เพราะพระราชหฤทัย เพราะฉะนั้นกระผมจึงขับร้องเฉพาะเพลงบทนี้เท่านั้น พระดาบสถามต่อไปว่า ก็มีใครๆขับร้องเพลงโต้ตอบบทพระราชนิพนธ์บ้างหรือไม่ เด็กตอบว่าไม่มีเลยขอรับ พระดาบสจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเมื่อพระราชาทรงขับบทเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งสองแล้ว เจ้าจงจำเอาบทเพลงที่ขับที่สามนี้ไปร้องตอบเถิด แล้วสอนเพลงขับนั้นให้เด็กส่งไป เด็กคนนั้นจึงเข้าเฝ้าพระราชาพร้อมทั้งกราบทูลพระราชาว่า ขอพระองค์โปรดทรงขับร้องเพลงบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์ก่อนเถิด ข้าพระพุทธเจ้าจักขับบทเพลงถวายตอบทีหลัง พระราชาตรัสว่า ขึ้นชื่อว่ากรรมแม้จะเล็กน้อยที่จะไม่ให้ผลเป็นไม่มี เราได้เห็นตัวของเราผู้ชื่อว่าสัมภูตะ ขึ้นชื่อว่ากรรม แม้จะเล็กน้อยที่จะไม่ให้ผลเป็นไม่มี มโนรสของเราสำเร็จแล้ว แม้ฉันใด มโนรสแม้ของจิตตบัณฑิต พระเชษฐาของเราก็คงสำเร็จแล้วฉันนั้นกระมังหนอ เมื่อพระเจ้าสัมภูตะขับเพลงคาถาสองบทจบลง กุมารขับเพลงถวายตอบว่า มโนรสของพระองค์สำเร็จแล้วแม้ฉันใด ขอพระองค์โปรดทราบเถิดว่ามโนรสของจิตตบัณฑิตก็สำเร็จแล้วฉันนั้นเหมือนกัน พระราชาสดับคำจากกุมารแล้วทรงตรัสถามกุมารว่า เจ้าได้ฟังคำนี้มาจากคนอื่น หรือว่าใครบอกเนื้อความนี้แก่เจ้า เจ้าขับดีแล้วเราไม่มีความสงสัยเลย กุมารทูลตอบกับพระราชาว่า ข้าพระพุทธเจ้าฟังคำนี้มาจากคนอื่น และฤาษีได้บอกเนื้อความนี้แก่ข้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าสัมภูตราชทรงสดับถ้อยคำนั้นแล้วจึงสั่งให้อำมาตย์จัดเตรียมราชรถเพื่อจะไปหาพระเชษฐาที่เป็นดาบส พระเจ้าสัมภูตราชเสด็จเข้าไปหาดาบสจิตตบัณฑิตนมัสการแล้วมีพระราชหฤทัยชื่นชมโสมนัส ข้าพเจ้าเป็นผู้ได้ลาภดีแล้วหนอ ข้าพเจ้าได้พบพระฤาษีผู้สมบูรณ์ด้วยศีลพรตเป็นผู้มีความชื่นชมยินดีปิติโสมนัสยิ่งนัก ครั้นพระเจ้าสัมภูตบัณฑิตทรงทำการปฏิสันถารด้วยพระดำรัสอันอ่อนหวานอย่างนี้แล้ว เมื่อจะทรงแบ่งราชสมบัติถวายกึ่งหนึ่งให้พระเชษฐา พร้อมกับกล่าวว่า ขอเชิญพระเชษฐาทรงสร้างปรางปราสาทอันเป็นที่อยู่น่ารื่นรมสำหรับพระองค์เถิด จงทรงบำรุงบำเรอด้วยหมู่นารีทั้งหลาย โปรดให้โอกาสเพื่ออนุเคราะห์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด แม้เราทั้งสองก็จะครอบครองอิสริยสมบัตินี้ร่วมกัน พระจิตตบัณฑิตดาบสฟังพระดำรัสของพระเจ้าสัมภูตราชแล้ว แสดงธรรมเทศนาถวาย ถ้ามหาบพิตรไม่สามารถละกามของมนุษย์เหล่านี้ได้ไซ มหาบพิตรจงทรงเริ่มตั้งพลีกรรมอันชอบธรรมเถิด แต่การกระทำอันไม่ชอบธรรมขออย่าได้มีในรัฐสีมาของมหาบพิตรเลย มหาบพิตรจงทรงบำรุงสมณพราหมณ์ทั้งหลายด้วยข้าว น้ำ ผ้า เสนาสนะ นักกีฬานะปัจจัย มหาบพิตรจงเป็นผู้มีกมลจิตผ่องใส จะมัวเพลิดเพลินไปใย จะมัวเล่นคึกคะนองไปทำไม ด้วยความยินดีจะเป็นประโยชน์อะไร ประโยชน์อะไรด้วยการแสวงหาทรัพย์ จะมีประโยชน์อะไรด้วยบุตรและภรรยา สำหรับอาตมา อาตมาพ้นแล้วจากเครื่องผูก อาตมารู้ชัดอย่างนี้ว่า มัจจุราชจะไม่รังควานเราเป็นอันไม่มี เมื่อบุคคลถูกมัจจุราชครอบงำแล้ว ความยินดีจะเป็นประโยชน์อะไร จะมีประโยชน์อะไรด้วยการแสวงหาทรัพย์ ผู้เป็นจอมนระ ชาติกำเนิดของคนเราไม่สม่ำเสมอกัน กำเนิดแห่งคนจัณฑาลจัดว่าเลวทรามในระหว่างมนุษย์ เมื่อชาติก่อนเราทั้งสองได้อยู่ร่วมกันในครรภ์แห่งนางจัณฑาลี เพราะกรรมอันชั่วช้าของตน เราทั้งสองได้เกิดเป็นคนจัณฑาล ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้เกิดเป็นเนื้อสองตัวพี่น้อง อยู่ที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้เกิดเป็นนกเขาสองตัวพี่น้อง อยู่ฝั่งรัมมทานนาที ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว คราวนี้อาตมาภาพเกิดเป็นพราหมณ์ มหาบพิตรทรงสมภพเป็นกษัตริย์ ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกชรานำเข้าไปสู่ความตาย อายุของสัตว์ทั้งหลายเป็นของน้อย เมื่อนรชนถูกชรานำเข้าไปสู่ความตาย ย่อมไม่มีผู้ต้านทาน อย่าทรงทำกรรมทั้งหลาย อันมีศีรษะเกลือกกลั้วด้วยกิเลสธุลี ฤาษีจิตตบัณฑิตกล่าวอยู่อย่างนี้ พระเจ้าสัมภูตราชทรงรู้สึกพระองค์ ตรัสขึ้นว่า ถ้อยคำของพระคุณเจ้านี้เป็นคำจริงแท้ทีเดียว พระฤาษีกล่าวไว้ฉันใด คำนี้ก็เป็นฉันนั้น แต่ว่ากามทั้งหลายของข้าพเจ้ายังมีอยู่มาก กามเหล่านั้นคนเช่นข้าพเจ้าสละได้ยาก ขอพระคุณเจ้าโปรดพร่ำสอนข้าพเจ้าด้วยวิธีนั้นฉันนั้นเถิด พระโพธิสัตว์ครั้นให้โอวาทแก่พระเจ้าสัมภูตราชอย่างนี้แล้ว ก็เหาะขึ้นไปในอากาศ ยังละอองธุลีพระบาทให้ตกเหนือเศียรเกล้าของพระราชา แล้วเหาะไปยังป่าหิมพานต์ทันที ฝ่ายพระราชาทอดพระเนตรดูพระดาบสนั้นไปแล้ว เกิดความสลดสังเวชพระทัย ยกราชสมบัติให้แก่ราชโอรสองค์ใหญ่ ตรัสสั่งให้พลนิกายกลับไป แล้วบ่ายพระพักตร์เสด็จไปยังป่าหิมพานต์เพียงองค์เดียว พระมหาโพธิสัตว์ทรงทราบการเสด็จมาของพระราชาแล้ว แวดล้อมด้วยหมู่ฤาษีเป็นบริวารมาต้อนรับพระราชา ให้ทรงผนวช และสอนกสิณบริกรรม พระสัมภูตดาบสบำเพ็ญฌานและอภิญญาให้เกิดแล้ว พระดาบสทั้งสองเหล่านั้นได้เป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปเบื้องหน้าด้วยประการฉะนี้ ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จากหนังสือ พระเจ้า500ชาติ ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ